สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ example solve นะครับของ Pyraminx นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้คนที่เล่นเร็วมากนะครับ แต่ว่าอยากจะมาแชร์เทคนิคก็เผื่อจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ ก็สูตรที่ผมใช้ก็จะมี แอล โฟร์ อี นะครับ แล้วก็อาจจะใช้ one flip หรือพวก top first ด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเอนไปทาง แอล โฟร์ อี ก่อนนะครับ เพราะว่า แอล โฟร์ อี one look ง่ายกว่านะครับ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้น Scramble ไว้ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มีใน description ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย อ่ะ มาแล้วครับ ก็อันนี้ก็คือ Scramble เวลาเราเจอ Scramble ใช่ไหมผมจะหันมาหาด้านที่มันมี edge ที่เสร็จแล้วก็คือเป็นลักษณะเป็นบล็อกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเล่น แอล โฟร์ อี ก็จะทำตัว V ทำเป็นลักษณะ V shape ก่อนนะครับ เพราะงั้นผมก็จะมองจากสองสีนี้ก่อนก็คือเหลืองหรือเขียวนะครับ ก็จากที่มองดูแล้วเนี่ย อ่าลองคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ถ้าเหลืองน่าจะค่อนข้างยากนะครับ ทีนี้เราดูสีเขียวก่อนก่อน อ่า ผมได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสีเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาเล่นแหละ พยายามเอา V อะครับ หรือด้านที่เราจะให้มันเป็น V เนี่ยไว้ข้างล่างไปเลยนะครับ ถ้ามันทำได้ ถ้ายกเว้นว่าถ้ามัน finger trick ไม่ถนัดจริงๆ ก็เอาไว้ด้านไหนก็ได้ที่ถนัดนะครับ เราค่อยพลิกกลับมาเนาะ โอเค ก็วิธีเล่นของผมนะครับ ผมจะวางเขียวไว้ข้างล่างแล้ว ทีนี้มันมีบล็อกอันนี้ใช่ไหม สังเกตดูนะครับ เรามีเขียวเหลือง แล้วตรงนี้คือเขียวแดงใช่ไหม เขียวแดงต้องไปข้างๆเขียวเหลืองอย่างนี้นะครับ ก็คือช่องนี้ ซึ่งเดี๋ยวระหว่างที่ผมจะเก็บเขียวแดงเนี่ย move มันจะว่างสำหรับเก็บ center ชิ้นนี้ได้เลยนะครับ เพราะงั้นเราก็แก้ทิปก่อนเนาะ ก็ทิปจะแก้ไงก็ได้นะครับ ก็อันนี้ผมก็แก้ช้าๆให้ดู โอเค แล้วก็ผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ center มันอยู่ถูกด้านแล้วใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เราก็จะแก้ center นี้กับ center นี้พร้อมกับใส่ edge นี้เข้าไปนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวลืมครับ นี่นี่แล้วก็ก่อนเอาขึ้นนะครับ เห็นไหม เราได้อันนี้มาแล้ว เราเก็บนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นครับ แต่เราก็พลิกมา เราก็เล่น V อ่ะเคสนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นเคสที่ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับ เพราะงั้นเวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะไม่ได้จำสูตรนะครับ แอล โฟร์ อี ผมจะแก้ edge ไปตัวหนึ่งก่อน แต่ว่าผมจะ look ahead ไปข้างหน้าก่อนเสมอนะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมจะต้องเล่นยังไงนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือทำนี้ครับ ผมจะย้ายอันเนี้ยมาตรงนี้ เพราะนี่มันติดอยู่ข้างล่างใช่ไหม ผมจะย้ายด้วยการ sledge มันทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนมันเป็นเคสนี้ เคสนี้เราก็เล่นปกตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวไป Scramble ต่อไปกันเลยนะครับ โอเค อันนี้อ่ามีบล็อกเหมือนเดิมดูบล็อกก่อนเนาะน้ำเงินนะครับ หรือว่าเราจะมาดูอ่าผมได้แล้วนะครับ จริงๆสีแดงก็เป็น option ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมน่าจะเล่นสีน้ำเงินนะครับ เพราะสีน้ำเงินมัน ค่อนข้างที่จะง่ายนะในเคสนี้นะครับ ก็ถึงแม้ว่าเราจะมีบล็อกแต่บางทีบล็อกเราอาจจะไม่ใช้มันก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมจะทำลายบล็อก เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าบล็อกเนี้ยมันไม่จำเป็น เท่าไหร่ เพราะเราสามารถเล่นจากด้านนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมจะเล่นอย่างนี้นะครับ ก็แต่เดี๋ยวผมจะรู้ว่า edge ไหนมันอยู่ข้างล่างด้วย ซึ่งอันนั้นมันจะเป็นค่อนข้าง advance มากขึ้นนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นก็คือผมจะเลื่อน เนี่ยน้ำเงินเหลืองเนี่ยนะครับ เข้ามาไว้ก่อน เพราะน้ำด้านน้ำเงินมันจะอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้ เข้ามาต่อไว้ แล้วก็เก็บมันลงไปนะครับ เสร็จแล้วน้ำเงินเขียวจะไปอยู่ข้างหลัง ผมก็ U อีกทีนึงเพื่อมาต่อตรงนี้ แล้วเก็บลงไป ก็จบเลยนะครับ ทีนี้ระหว่างที่หมุนน้ำเงินเหลืองเนี่ย เราจะ U L prime L prime จะทำให้ edge แดงเหลืองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวมาสุดท้ายมันจะโดนกดลง เหลืองจะอยู่นี่ใช่ไหมครับ เพราะงั้นผมรู้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะต้องเตรียมเล่นยังไงนะครับ โอเค ก็แก้ tips ก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เล่นเลย อย่างนี้นะครับ พลิกละ อ่า พลิกมา รู้แล้วว่าเหลืองแดงใช่ไหม ผมก็หันมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ insert เหลืองแดงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เล่น sledge ต่อ อ่ะ จบนะครับ โอเค Scramble ต่อไป อ่า โอเคครับ อ่า นี่ไม่ค่อยมี ไม่มีบล็อกแล้ว อันนี้จะเริ่มยากขึ้นนะครับ สำหรับตัวผมเองก็ยากอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดถ้ามันไม่มีบล็อกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราต้องมาค่อยๆมองกันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมอาจจะหาอะไรที่เป็น top first เล่นไปเลยก็ได้ ถ้าคิดไม่ออกจริงๆนะครับ อืม อันนี้ ผมยังไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมพยายามจะดูทีละสีนะครับ ตอนนี้ผมดูสีแดง สีเขียว เขียวมีอะไรไหม สีเขียวก็ไม่ได้มีอะไร มากมายนะครับ แต่ว่ามันทำได้แค่นั้นเอง มัน มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำอะไรกับมันได้อยู่นะครับ โอเค อ่ะ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะเล่นสีเขียวนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ solution ที่ ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดออกเนาะ แต่ว่าจะค่อนข้าง advance นิดนึงนะครับ ผมจะหันด้านนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะยากแล้ว ก็คือสีเขียวตอนนี้ถ้าเราดู center มันอยู่รอบๆ แปลว่าด้านนี้คือด้านสีเขียวนะครับ เพราะงั้นอ่ะเรา แก้นี้ไปก่อนเนาะ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะแล้วก็วิธีการเล่นผมจะเห็น center นี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะแก้ center นี้ครับ แต่ก่อนแก้ผมจะ U ทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าเรา U ปุ๊บ เราจะสามารถดัน edge เขียวแดงเนี่ยลงมาต่อ center นี้ได้เลยที่ตำแหน่งของมัน และเขียวเหลืองจะขึ้นมาอยู่นี่ ช่องของเขียวเหลืองก็จะอยู่ใกล้ๆใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถ insert ได้ ซึ่งจะบอกว่าอ่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ solution นี้เนาะ อ่ะก็ผมจะเล่นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เนี่ยอันนี้มันค่อนข้าง basic เลยนะ ผมไม่ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะ ซึ่งมันเป็น solution ที่ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นนี้ ก็จบไปนะครับ ไป Scramble ต่อไปกันดีกว่า โอเค อ่ะ อันนี้ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีบาร์ไม่มีอะไรเลยให้เล่นนะครับ ก็เรามาลองค่อยๆดูกันก่อน ผมจะดู ตอนนี้ผมดูสีเหลืองก่อนนะครับ สีเหลืองเราเห็นว่าด้านเนี้ยคือด้านสีเหลืองใช่ไหม แล้วก็ plan คร่าวๆก่อนว่ามันเล่นยังไงได้บ้างนะครับ อ่า โอเค อันนี้ผมได้แล้ว แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับ มันเป็นวิธีที่ finger trick ค่อนข้างยาก แต่ว่า move มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ โอเค ก็แก้ทิปไปก่อน ทีนี้ อ่า ดูนะครับ เราก็จะเล่นงี้นะครับ ผมจะเอา center เนี้ย ด้านเหลืองมันอยู่ข้างล่างนะครับ ผมจะเอา center นี้นะครับ มาเดี๋ยวจะมาค้างไว้ตรงนี้นะ อย่างนี้นะครับ แล้วสิ่งที่ผมจะทำต่อก็คือผมจะแก้นี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่เหลืองเขียว แต่เราต้อง R ก่อนใช่ไหมเพราะเหลืองเขียวอยู่นี่ แต่เหลืองหลังจาก R ขึ้นมา เหลืองน้ำเงินอยู่นี่ U prime ปุ๊บมันจะดันไปเข้านี้นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็เก็บอย่างนี้ครับ อ่ะ ก็ได้ V สีเหลืองนะครับ อ่ะ แล้วก็ฟุกได้เหลือแค่ last three edge นะครับ อันนี้ก็แก้ปกติ โอเค อ่ะ เราก็ไปต่อที่ scram สุดท้ายกันเลยนะครับ โอเคครับ อ่ะ Scramble นี้ อ่ะ ไม่มีบาร์อีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ต้องใจเย็นนะครับ เวลาเราไม่มีบาร์เราต้องค่อยๆดู โอเค ว้าว เป็นเคสที่ <laughs> ยากเหมือนกันครับ อันนี้ อือหือ อ่า โอเคครับ ผมน่าจะเล่นอย่างนี้เนาะ ก็คือ จะเล่นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอานี้ขึ้นมานะครับ R ขึ้นมา แล้วก็ insert edge นี้เข้าไป พร้อมกับว่าพอเรา U prime เนี่ย อันนี้จะต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ แก้ tips ก่อน แล้วก็ ทีนี้เราต้องเก็บอันนี้ก่อนเนาะ อ่า เราก็เป็นเคสนี้ ซึ่งเคสนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมผมจะทำอย่างนี้ แล้วก็เล่นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็จบไปนะครับ ก็จะเห็นว่าการสร้าง V จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าถ้ามีบล็อกมันก็จะทำให้เรามีตัวเลือกที่ เรียกว่ามีตัวเลือกที่สามารถเลือกได้นะครับ ในขณะที่ไม่มีบล็อกก็ต้องฝึกนะครับ ซึ่งแนะนำว่าวิธีฝึกเราก็สามารถดูพวก example solve นะครับ หรือว่าเปิด hint ใน ซี เอช Timer ฝึกได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ซึ่งต้องบอกพีระผมก็ยังไม่ได้ฝึกอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามาแชร์ให้ดูนะครับว่านี่คือวิธีการที่ผมเล่น Pyraminx นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย